มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Enjoy นะคะ จะมารีวิวขนมนะคะ ก็จะมีอันนี้ พุงออปัง พุงออปังก็คือขนมปลาเกาหลีนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเค้กนิ่มนะคะ เค้กนิ่ม เคลือบด้วยช็อกโกแลตเข้มข้นนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นขนมนะคะ ชิ้นเล็กที่เราแกะออกมาแล้วนะ โฟกัสไหมโฟกัสนะ นี่นะคะ มาแกะกันเลย พอแกะแล้วมันจะเป็นยังไงมาดูกัน กลิ่นหอมนะคะ นี่เป็นลูกปลามีเกล็ดปลานะคะ จะบอกกันเลยว่ามันนุ่มมาก อร่อย นี่ข้างในจะเป็นไส้ถั่วแดงนะคะเพื่อนๆ ดีมากค่ะลูกค้า ไม่ใช่ ดีมากค่ะเพื่อนๆ ต้องมาลอง ข้างในนี่เป็นไส้ถั่วแดงนะคะ ข้างนอกจะเป็นขนมปัง นุ่มมาก หวานค่ะ ขนมนี้ใครไปเกาหลีนะคะจะซื้อมาฝากเป็นลำดับต้นเลยนะเป็นท็อป5ของเลยเป็นขนมที่ของเกาหลีนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นนี่นะคะ ขนมเค้ก เนื้อนิ่มนะคะเคลือบด้วยช็อกโกแลตนะคะ ขนาดกระทัดเล็ก ขนาดกระทัดรัดนะคะ เท่านี้เองดูดิเหมาะกับการพกพานะคะใส่เหมาะกับการติดไว้ในกระเป๋ามากๆเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่แบบหิวบ่อยนะ ควรมีนะคะ ก็คือสามารถแบบพกไปกินบน BTS MRT บนรถเมล์ได้นะคะ หรือว่าในระหว่างเรียนระหว่างทำงานควรมีนะคะ ต่อมาเราจะมาแกะเลยนะคะกล่องอันนี้จะเป็นขนาดเล็กนะคะแล้วก็จะมีกล่องใหญ่ กล่องใหญ่อันนี้เป็นกล่องขนาด 12 ชิ้นนะคะเพื่อนๆเราก็ดูรีวิวนะคะแกะแล้วนะคะแกะแล้วนะคะโอ้ ดูสิ ว้าว มันก็จะมีช็อกโกแลตนะคะ จะชิมแล้วนะคะ นุ่มมากค่ะเพื่อนๆ ข้างในก็จะเป็นช็อกโกแลตอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเค้ก อร่อยมาก เหมาะกับการกินกับชาหรือว่ากาแฟตอนเช้ามากๆ ส่วนน้องๆคนไหนที่กำลังเรียนอยู่เหมาะกับการกินโอวัลตินมากๆเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ ตัวนี้เป็น grain roll นะคะธัญพืชอัดเม็ด ในนี้จะมีธัญพืชจำ21 ชนิดนะคะ เหมาะมากๆสำหรับสาวๆ คนไหนที่กำลังลดน้ำหนักรักษาหุ่นอยู่ เพราะอันนี้มีประโยชน์มากค่ะเพื่อนๆจะแกะแล้วนะคะ แท่งก็จะประมาณนี้ โฟกัสนะ
ข้างในเป็นชีสนมนะคะเพื่อนๆ มันไม่โฟกัสอ่ะ นี่ข้างใน
ถ่ายแล้วใช่ไหม
ข้างในเป็นชีสนม
อ่า
นะคะ
ถ่ายแล้วด้วยแล้วก็หันมาดูข้างในเป็นอะไร
เลิศ อันเนี้ยหอมมันกินเพลินมากเพื่อนๆอันเนี้ยบอกเลย มี10หมด10มี20หมด20ได้ไม่หยุดเลย
ต่อไปจะเป็นนี่เจลลี่นะคะ สายเจลลี่นะ อันนี้จะเป็นเจลลี่รสลิ้นจี่นะ
มาดูกันอุ้ยอันนี้ดีมากเลยเพราะว่าเป็นถุงแบบเป็นซิปนะคะเพื่อนๆเนี้ยสามารถเก็บไว้กินแล้วก็เก็บนี้ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอ้โหนี่
หนุบๆเลยนะคะ หนุบๆ
เหนียวนุ่มค่ะ กินได้หมดนะคะเพื่อนตอนนี้หอมหอมจริงมาก
มารีวิวต่อไปเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ให้ รสโยเกิร์ตนะไม่ อันนี้ไม่มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ มีที่นี่ที่เดียว มีที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามท้ายคลิปนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ
นี่ส่งตรงจากเกาหลี เนี่ยเพิ่งเคยกินเหมือนกันนะเจลลี่รสโยเกิร์ตนะแล้วตาม หอมหอมมากหอมมาก เฮ้ยก็จะเป็นขวดแบบนี้นี่เป็นอารมณ์เหมือนขวดยาคูอะ เห็นเปล่า
ขวดยาคูเล็กๆเลยอ่ะ
น่ารัก
ใช่
หวานนิดนึงนะคะอันนี้อร่อยนุ่มมาก หวานหอมอร่อยเพลินมากเพื่อนๆสำหรับใครกำลังดูซีรีส์นะคะตัวนี้เหมาะมากๆก็ตัวนี้ก็หอมส่วนตัวชอบทั้งสองมากเลยค่ะอันนี้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ ขนม นี้นะคะ ขนมของที่เป็นนำเข้าจากเกาหลีนะคะแล้วก็จะมีโฮเกรนนะหมดแล้วเรียบร้อย รอบหน้าจะมีขนมอะไรนะคะเพื่อนๆรอติดตามได้เลยนะคะ
ฝากเพจ Enjoy Korea Shop นะคะ ทาง IG Enjoy Korea underscore shop Facebook Enjoy Korea underscore shop นะคะ หรือว่าขึ้นไว้ข้างล่างตรงนี้ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสินค้าตัวนี้จำหน่ายนะคะ อันเนี้ย12 ชิ้นจุกๆ จะบอกเลยนะ ไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ไม่มีที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ ห้างก็ไม่มีนะคะ นี่สามารถติดต่อได้ที่ทางเราได้นะคะ ก็จะมีแอดมินคอย standby คอยตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ หรือว่าทักมาขอรายละเอียดสินค้าก่อนก็ได้นะคะ สินค้ามากมายหลายรายการเหมือนยกทั้งเกาหลีมาไว้ที่เพจของเราเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย